สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ใครกันแน่ที่ทำลายความมั่นคงของประเทศ เมื่อรั้วทหารชอบเข้ามาอยู่ในใจกลางบ้าน เมื่อรั้วเข้ามาอยู่ในบ้าน จึงกลายเป็นคู่กรณี ในขณะที่เยาวชนนักเรียนนักศึกษากำลังเคลื่อนไหวกันอย่างต่อเนื่อง ต่อต้านรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา โดยถือว่าเป็นรัฐบาลเผด็จการ รวมทั้งให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ ด้วยเห็นว่าเป็นเครื่องมือทำให้อำนาจการเมืองตกอยู่ในมือคนกลุ่มเดียว ไม่ใช่กติกาที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง เป็นความเคลื่อนไหวที่เป็นกระแสแผ่กว้างไปทั่วประเทศ ก็ไม่น่าแปลกใจที่จะมีมวลชนอีกฝ่ายออกมาเคลื่อนไหวเพื่อสนับสนุนรัฐบาล ปกป้องรัฐธรรมนูญฉบับนี้ อาจจะเป็นมวลชนที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมการเมืองแบบขวาจัดจริงๆ หรือก็แค่มวลชนจัดตั้งตามสูตรสำเร็จของรัฐบาลแนวนี้ วิธีนี้ทำกันมาตลอดตั้งแต่หลัง 14 ตุลาคม 2516 แล้วเอาเข้าจริงๆ มวลชนฝ่ายไหนมีคุณภาพมากกว่ากัน มองได้ไม่ยาก ที่น่าสนใจ มวลชนกองเชียร์รัฐบาล ยังแสดงออกในการปกป้องกองทัพ และผู้นำกองทัพ เน้นย้ำว่าเป็นหลักสำคัญของบ้านเมือง เอาเข้าจริงๆ ท่าทีของมวลชนกองหนุนดังกล่าว เป็นเครื่องอธิบายภาพของกองทัพ และจุดยืนผู้นำกองทัพ ในสถานการณ์การเมืองอันแหลมคมในวันนี้ได้เป็นอย่างดี กลายเป็นว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ซึ่งมีที่มาจากการรัฐประหารเมื่อปี 2557 และเป็นรัฐบาลต่อมาอีกครั้งหลังเลือกตั้งด้วยรัฐธรรมนูญที่มีกติกาสร้างความเหลื่อมล้ำทางการเมืองอย่างโจ่งแจ้ง มีผู้นำกองทัพสนับสนุนรัฐบาลอย่างออกหน้าออกตา จนทำให้กลายเป็นคู่ขัดแย้งทางการเมืองไปเต็มตัวแล้ว ฝ่ายหนึ่งมีรัฐบาลที่เชื่อมโยงกับรัฐประหารเมื่อ 6 ปีก่อน รวมทั้งผู้นำทหาร อีกฝ่ายเป็นกลุ่มเรียกร้องประชาธิปไตย พรรคการเมืองคนรุ่นใหม่ ไปจนถึงมวลชนนักเรียนนักศึกษาที่กำลังเคลื่อนไหวกันคึกคัก โดยความเป็นคู่กรณีกันระหว่างสองฝ่ายนี้ ชัดเจนตั้งแต่วันที่ก่อรัฐประหารแล้วขณะเดียวกัน ถ้าจะกล่าวหาว่าฝ่ายเรียกหาประชาธิปไตย โจมตีรัฐบาลและผู้นำกองทัพนั้น ถือเป็นการทำลายความมั่นคงของประเทศชาติ เพราะกองทัพเป็นหลักสำคัญในการดูแลบ้านเมือง น่าจะไม่เป็นเช่นนั้น เพราะไม่มีใครปฏิเสธว่าประเทศชาติต้องมีกองทัพ มีทหารที่มีเกียรติศักดิ์ศรี เป็นผู้ปกป้องอธิปไตย แต่ความจริงก็คือคำกล่าวที่ว่าประเทศเป็นบ้าน ทหารเป็นรั้วนั้นถูกต้องที่สุด แล้วทำไมรั้วของบ้านเมืองเราชอบเข้ามาอยู่ในใจกลางบ้าน ผิดที่ผิดทาง ผิดภารกิจ ผิดหลักการเมืองที่ว่าอำนาจต้องเป็นของประชาชนส่วนใหญ่ เมื่อรั้วมาอยู่ในบ้านก็เลยกลายเป็นคู่กรณีต้องปะทะกับประชาชน อย่างนี้แล้วใครกันแน่ที่ทำลายความมั่นคงของประเทศ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ